สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิทานพื้นบ้าน วันนี้เราจะมาบอกกล่าวเล่าสู่กันฟัง ในเรื่องพิธีสะเดาะเคราะห์ ปล่อยสัตว์อะไรถึงจะดีตามวาระและโอกาสนั้นๆ หนึ่ง ถ้าปล่อยสัตว์เพื่อสะเดาะเคราะห์ปรับดวงที่ไม่ดีให้ดีขึ้น นิยมปล่อยปลาชนิดใดก็ได้ตามแต่ความสะดวก สอง ถ้าปล่อยสัตว์เพื่อแก้ดวงที่ตกอับเกี่ยวกับโชคลาภเงินทองนิยมปล่อยปลาช่อน สาม ถ้าปล่อยสัตว์เพื่อให้ชีวิตกิจการงานราบรื่น รื่นไหลไม่มีอุปสรรคนิยมปล่อยปลาไหล สี่ ถ้าปล่อยสัตว์เพื่อเสริมบารมีขอให้มีความสำเร็จ ขอโชคขอลาภนิยมปล่อยปลาสวาย ห้า ถ้าปล่อยสัตว์เพื่อให้อาการเจ็บป่วยหายไปในเร็ววัน และให้มีอายุยืนยาวต่อไปนิยมปล่อยเต่า หก ถ้าปล่อยสัตว์เพื่อให้หมดทุกข์หมดโศกหมดความระทมขมขื่นใจ คนส่วนมากนิยมปล่อยหอยขม เจ็ด ถ้าปล่อยสัตว์เพื่อให้มีความเจริญรุ่งเรืองทำสิ่งใดมีแต่ความสำเร็จประสบความสุข โชคดีตลอดไปรอดพ้นจากเพศภัยต่างๆนิยมปล่อยนก คำอธิษฐานปล่อยสัตว์ภาษาบาลี คัจเฉวะโขตวัง ตะระมานะรูโป มาตัง อมิตา ปุณะอัคคะเหสุง ทุกโขหิ ลุกทะโทหิ ปุมา สมาคโม อทัสสนัง โภชปุตตนังคัจฉะ คำอธิษฐานปล่อยสัตว์ แปลจากภาษาบาลีเป็นภาษาไทยได้ใจความดังนี้ ข้าพเจ้าขอปล่อยท่านทั้งหลายเหล่านี้ให้เป็นอิสระ ข้าพเจ้าให้ชีวิตแก่ท่านทั้งหลาย ข้าพเจ้าให้ความเป็นอิสระแก่ท่านทั้งหลายเหล่านี้ ข้าพเจ้าช่วยท่านทั้งหลายเหล่านี้ ให้พ้นจากความเดือดร้อน พ้นจากถูกเขาประหาร ขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำแก่ท่านทั้งหลายในครั้งนี้ จงเป็นเครื่องอโหสิให้แก่กัน อย่าได้ถือโทษโกรธเคืองต่อไป ขอท่านทั้งหลายเหล่านี้เมื่อข้าพเจ้าปล่อยท่านให้เป็นอิสระแล้ว ขอจงไปบอกพวกของท่านที่ทนทุกข์ทรมานอยู่ ถึงบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำครั้งนี้ แล้วขออุทิศบุญกุศลทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้ทำไปแล้วนั้น ให้ท่านทั้งหลายจงพ้นจากความทุกข์เดือดร้อนทั้งปวง และขอจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด การปล่อยสัตว์เป็นการสะเดาะเคราะห์วิธีหนึ่งที่นิยมปฏิบัติกัน และยังมีอีกหลายวิธีเช่นทำบุญใส่บาตรแก่พระภิกษุสามเณร ถวายสังฆทานทำบุญสะเดาะเคราะห์ และถวายหนังสือธรรมะ อันเป็นประโยชน์สูงสุด ทั้งผู้ให้และผู้รับ สาธุ